โอเค ลงใช่ไหม โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมชัยประพัฒน์นะครับ ชัยประพัฒน์ศรีสุวรรณนะครับ จากบริษัท ซี เอส Intertech นะครับ แอล ซี ดี ที่ อยู่ใน chapter ก็จะเป็นเรื่องทำป้ายนะครับ ผลิตป้ายโฆษณาป้ายโลโก้ต่างๆ ให้ช็อปให้ร้านค้านะครับ โอเค ป้ายสีป้ายดีนะครับ ต้องป้ายพัดพัสนะครับ ประเด็นของป้ายสีนะครับ ก็เราจะเน้นเรื่องของ ซี ไอ นะครับ สีสีต้องถูกต้องตาม ซี ไอ แล้วก็ชัดเจนโดดเด่นนะครับ ส่วนป้ายดีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องคุณภาพนะครับ ทั้งในเรื่องของเอ่อคุณภาพที่เหมือนกันทุกสาขานะครับ แล้วก็สามารถซ่อมบำรุง service ได้ต่างๆ รวมถึงต้นทุนนะครับ ก็เราทำป้าย plus plus ความหมายก็คือเราเพิ่มมูลค่านะครับ ให้กับสินค้าและบริการของลูกค้านะครับ โดยผ่านสื่อป้ายโฆษณานะครับ สไลด์มันแปลกๆนะครับโทษที โอเคครับ ประเภทของป้ายนะครับ ประเภทของป้ายจากรูปแรกนะครับ ก็จะเป็นป้ายอักษรโลหะทำสีนะครับ แล้วก็จะมีป้ายโชว์ผิวสแตนเลส ป้ายกล่องไฟนะครับ ป้ายอักษรไฟ ป้ายเมนูนะครับ แล้วก็ป้ายนีออนเฟกรวมถึงป้ายสแตนเลสกัดกรดนะครับสำหรับทำโลโก้ของ ราชการนะครับ หรือโลโก้บริษัทนะครับ ก็จะนิยมใช้เป็นสแตนเลสกัดกรดนะครับ ทางบริษัทก็รับทำ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องจักรสำหรับในการผลิตป้ายนะครับ ก็จะมีเครื่องเลเซอร์นะครับ เครื่อง ซี เอ็น ซี ต่างๆ แล้วก็เครื่องเครื่องเชื่อมนะครับ เราใช้เครื่องเชื่อมอาร์กอน แล้วก็เครื่องเชื่อมไฟเบอร์นะครับ โอเค ข้อมูลในการ ทำใบเสนอราคาหรือสั่งผลิตป้ายนะครับ สิ่งสำคัญของลูกค้าที่ต้องการนะครับ ที่ทางทางบริษัทผลิตป้ายต้องการคือไฟล์ เอ ไอ โลโก้ของแบรนด์นะครับ หรือไฟล์ พี ดี เอฟ อะไรต่างๆ แต่ว่าในขั้นตอนการผลิตเราต้องการไฟล์ เอ ไอ จากโปรแกรม Illust นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องวัสดุนะครับ จะใช้แผ่นโลหะ แผ่นสแตนเลส หรือแผ่นอะคริลิกอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงขนาด แล้วก็จะมีเรื่อง ค่าความอุณหภูมิของของแสงนะครับ ค่า K นะครับ ต้องการแสง warm แสงขาวก็สามารถระบุได้นะครับ แล้วก็เรื่องรหัสสีนะครับ ก็คือต้องเอ่อทางแบรนด์ก็จะให้สี ซี ไอ ของแบรนด์มานะครับ แล้วก็รวมถึงสถานที่ติดตั้งนะครับ กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของในกลุ่ม Minor นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มร้านค้าต่างๆนะครับ ร้าน พิซซ่าเซเว่นเซ่นอะไรต่างๆ พวกนี้ก็คือแบรนด์เขาจะ ต้องให้เราทำป้ายนะครับ แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งที่ เราจะได้งานก็คือจากผู้รับเหมาตกแต่งภายในนะครับ ก็อันเนี้ยก็จะส่งงานให้เราได้นะครับ อันนี้ป้าย Golden Place นะครับ ขอเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจมากนะครับ ที่บริษัท ซี เอส Intertech ได้มีโอกาสเข้าไปทำนะครับ ทั้งใน พระบรมมหาราชวังนะครับ แล้วก็ในที่สำคัญสำคัญต่างๆนะครับ ที่สาขาที่ในหลวงจะเสด็จไปเปิด หรือตัวแทนพระองค์ไปเปิดนะครับ อันนี้บริษัท ซี เอส Intertech ได้รับความไว้วางใจนะครับ เราทำ Golden Place กว่า ยี่สิบ สาขานะครับ อีกหนึ่งความสำเร็จของเราครับป้ายเคอรี่นอกเหนือจาก เรื่องราคาที่เราประมูลได้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้งานนะครับ เนื่องจากว่าเราเสนอไอเดียนะครับให้กับทางผู้บริหาร เราเสนอไอเดียทำป้ายเป็นระบบ modular นะครับเป็นเป็นบล็อกนะครับเพื่อให้ใช้ ไปติดตั้งกับ สาขาทุกสาขาที่มีขนาดไม่เท่ากันได้นะครับทั่วประเทศนะครับอันนี้เป็นไอเดียที่เราเสนอให้กับทางเคอรี่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราเสนอให้เปลี่ยน สี ซี ไอ นะครับจากสีเทาเป็นสีส้มนะครับเพื่อให้เกิดความโดดเด่น นะครับแล้วก็เกิดการจดจำนะครับถัดมาก็คือจะเป็นป้าย เค อี เอ็กซ์ เนื่องจากว่า เคอรี่ถูก take ไปนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นปัจจุบันเปลี่ยนเป็น เค อี เอ็กซ์ Express แล้วนะครับอันนี้เราก็เพิ่งส่งงานไป สี่สิบ กว่าสาขานะครับ จะเห็นว่าแบรนด์ชั้นนำของประเทศนะครับให้ความสำคัญเรื่องป้ายนะครับเป็นอันดับต้นๆเนื่องจากว่าป้ายเป็นหน้าตาของแบรนด์นะครับ สามารถช่วยในการดึงดูดหรือทำให้ลูกค้าจดจำแบรนด์ได้นะครับ แบรนด์ต่างๆก็จะให้ความสำคัญมากนะครับอันนี้ก็คือเป็นผลงาน ที่เราได้ทำนะครับทั้งใน สยามพารากอนไทยเซ็นทรัลในเดอะมอลล์นะครับอันนี้เราทำไปหลายสาขา อันนี้ก็จะเป็นป้ายคลินิกนะครับเราก็ทำมาแล้วหลายสิบคลินิกนะครับ ป้ายแรกก็จะเป็นเมอิเฮาส์ของมอกกี้นะครับก็ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจนะครับให้ ซี เอส ได้ทำนะครับ โอเคครับ นะครับป้ายคลินิกป้ายกาเนด้าเราทำกว่าสิบสาขานะครับทั้งเดอะมอลล์และก็เซ็นทรัลเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายพวกช็อปต่างๆนะครับ บริษัท ซี เอส Innotech ทำ ป้ายตั้งแต่ป้ายเล็กนะครับสูงห้าเซนยันเกือบห้าเมตรนะครับอันนี้จะเป็นป้ายตัว S สังเกตเทียบกับตัวคนนะครับก็สี่เมตรกว่านะครับอันนี้เราทำทั้งเล็กแล้วก็ป้ายใหญ่นะครับสามารถผลิตแล้วก็ติดตั้งให้ลูกค้าได้นะครับ อันนี้เป็นพวกป้ายประเภทป้ายโรงงานต่างๆนะครับแล้วก็ป้าย community mall ป้ายโครงการหมู่บ้านนะครับเราก็ได้รับ referral จากพี่วิรัตนะครับให้ทำให้ เอ ซี Asset หมู่บ้าน เก้าสิบห้า is one นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นป้ายกล่องไฟขนาดใหญ่นะครับที่เราทำให้กับเครือแกนยูนะครับก็อันนี้ใช้ทดแทนจอดิจิตอลนะครับถ้าเป็น จอโฆษณาเนี่ยก็ใช้งบประมาณประมาณเกือบสองล้านบาทนะครับแต่กล่องไฟขนาดใหญ่เนี่ยใช้งบประมาณแค่ประมาณ สามสี่ แสนบาทนะครับ แล้วก็ถัดไปก็เป็นภาพวิวนะครับอันนี้ใช้ประกอบในห้องตัวอย่างนะครับซึ่งแกนยูใช้ สร้าง mood and tone นะครับทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อห้องนะครับในห้องตัวอย่างได้นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นผลงานที่เราภาคภูมิใจมากนะครับ ส่งผลให้เราได้ทำงานที่วันแบงคอกนะครับในห้องตัวอย่างของเขานะครับอันนี้มูลค่าเกือบสองล้านบาทนะครับที่เราทำกล่องไฟเขานะครับ โอเคนี่ก็ทีมติดตั้งของ ซี เอส นะครับ Looking for ครับ หัวหน้าฝ่ายอาคารสถานที่ของโครงการ Bangkok Mall นะครับ ที่กำลังจะเปิดที่บางนานะครับ แล้วก็ฝ่ายขยายสาขาแฟรนไชส์ของกาแฟพันธุ์ไทยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ